สวัสดีจ้ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาเก็บแตงกวาค่ะทุกคน <laughs> มันโตไวมากๆ ทุกคนคงอยากจะเห็นใกล้ๆ นี่ ถ้าเก็บ ที่มัน ผลโตกว่านี้ก็เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเนาะ เก็บแบบผลที่มันยังเล็กๆอย่างนี้แหละ กินกรอบๆไอ้อะกำลังจะไปทำงานนะทุกคน วันนี้เข้างาน สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่เดี๋ยวจะปั่นจักรยานจากบ้านไปประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ พอดีหัวหน้าส่งข้อความมาบอกว่า เอ่อ วันนี้ให้ไปเข้าที่แคชเชียร์นะคะ เพราะว่ามีคนป่วยเยอะ จริงๆไงต้องทำงานขายวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะไปทำแคชเชียร์ มา กำลังแบบ กำลังกินจ้ะ กำลังกิน เดี๋ยวนะ <coughs> แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งข้างบนนู่นทุกคน นี่ มันมีลูกหนึ่งจิ้มลงดิน ลูกหนึ่งจิ้ม จิ้มลงดินเฉยเลย ไอ้ว่าจะให้ปุ๋ยเขาแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะคะ บวบ มันจะมีแบบ คือบวบเนี่ยเขาต้องการสารอาหารเยอะมากทุกคน แล้วเขาต้องการพื้นที่ที่กว้างนะคะ แต่ว่าเราปลูกใส่ถัง เล็กๆนะคะ เพราะนั้น อาหารมันไม่ถึงนี่คือไอ้เติมปุ๋ยเพิ่มนะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ เอ่อใส่ไข่ลงไปเพิ่มนะคะ แต่ยังไม่ได้ลดฮอร์โมน เพราะไอ้หมักฮอร์โมนไว้อาทิตย์กว่าแล้วมันทำไมมันยังไม่แดง อันนี้จะเป็นบวบที่อยู่ใต้สุดนะคะทุกคน บวบที่อยู่ใต้สุด เขาอาหารไม่ถึงค่ะ เหี่ยว นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีผลที่เขาจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สมบูรณ์อยู่หนึ่งผลค่ะ ตอนนี้นะคะที่มองเห็น จะมีบวบอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ที่สมบูรณ์มากนะคะ เหมือนแย่งอาหารได้เต็มที่ แล้วก็สองลูกนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ แต่ว่าก็น่าจะรอดนะคะ แต่ลูกนี้ก็เริ่มอาหารไม่ถึงแล้วเนี่ยค่ะ นะคะ โอเคทุกคนปลูกปีแรกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ แต่ใดๆก็คือแตงกวาค่ะทุกคน มีผลออกมาทุกแง่ง ทุกแง่งเลยแล้วไอ้ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดเขาทิ้งนะ ปล่อยให้เขางอกออกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกแง่งจริงๆเราอาจจะต้องเด็ดเขาทิ้งด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีลูกที่สมบูรณ์ แต่ว่าไอคิดว่าไอจะทำอย่างนี้แหละ ตามมีตามเกิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ไอจะเติมฮอร์โมนให้เขานะคะ จะลดฮอร์โมนให้เขา อืม สุดยอดเลย แตงกวาต้นเดียวนะคะ ถ้าปลูกสองสามต้นนี่โหเก็บกินไม่ทันเลยนะเนี่ย ผักชีของไอนะคะ เริ่มจะเริ่มจะเริ่มแก่แล้วนะ ยังไม่ได้เก็บกินเลย น้องต้อยแซวอยู่ว่าเก็บปลูกไว้ชื่นชม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บกินนะคะ ไปค่ะทุกคน ได้แตงกวามาสามลูก เข้าบ้าน กินข้าวแล้วก็ไปทำงานจ้ะ ไอจะกินเอ่อพล่าเนื้อนะคะทุกคน เอาเนื้อแต่เช้านี่แหละ แต่มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่ ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงไอต้องปั่นจักรยาน คืออาหารมันเหลือจากเอ่อวันที่ไอกินข้าวกับน้องต้อยกับพี่ใหม่นั่นแหละ อาหารเหลือเยอะมาก แต่ไอถ่ายคลิปบางทีมันจะดูเหมือนว่าอาหารน้อยใช่ไหมทุกคน คือมันยังมีของที่เรายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทำให้มันเสร็จไง เออ เอาอาหารเก่าออกมากิน ยังอาหารที่ย่างไว้เหลือเยอะมากทุกคน นะ ลูกชิ้นเอ่ย อืม กินโปรตีนเยอะๆ นี่คือไก่ที่เราย่างไว้นะคะ น่อง กินไม่หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาทานข้าวกันค่ะทุกคน ตัวนี้สตรอเบอรี่ในสวนเรานะคะ สวนหลังบ้าน ไอเก็บไว้เมื่อวาน ให้มันแบบลืมต้น สตรอเบอรี่ในสวนหลังบ้านเรา มันจะมีความหวานอมเปรี้ยว ความเปรี้ยวจะออก ออกมาเยอะกว่า สตรอเบอรี่ที่เราไปเก็บในสวนนะคะ หมายถึงว่า ในสวนหรือในไร่สตรอเบอรี่ที่เขาปลูกแบบ ปลูกเยอะๆแล้วให้คนไปเก็บอ่ะเขาทำเป็นอาชีพ คิดว่าเขาน่าจะมีเอ่อ เอ่อสารอาหารบางตัวนะคะที่ทำให้เอ่อสตรอเบอรี่เขา มันหวานฉ่ำเดี๋ยวอาจจะชิมให้ดูนะคะ อันนี้ที่ไอไปเก็บมาเมื่อวันเสาร์นะคะ จริงๆการเก็บสตรอเบอรี่เนาะมันมันจะต้องเก็บใส่ภาชนะที่ อย่าทำให้เขา กดทับกันมากเกินไปไม่งั้นตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าเป็น ผลเป็นผลที่เขามีความสุกงอมมากเกินไปทีนี้พอน้ำหนักมันทับทับกันลงไป ตัวที่สุกงอมที่อยู่ด้านล่างถังอ่ะมันจะเละมันจะฉ่ำเกินไปทุกคนเมื่อวาน กว่าไอจะล้างทำความสะอาดเสร็จคือประมาณสี่ทุ่มนะคะ ก็คือ ไอเก็บมาเยอะมากเพื่อต้องการที่จะเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะบางตัวที่มันเละมันฉ่ำเกินไปเราก็จะทำการตัดแต่งมันผ่าครึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืม มันหวาน ทุกคนมันหวานฉ่ำจริงๆ ดูลูกนี้ค่ะ โอ้ยทุกคนเห็นลูกใหญ่ๆก็ไม่อยากกิน สุดยอด หากินลูกที่เรา ตัดกระจุกมันออกไปแล้ว อืม สุดยอดเลย ทุกคนมันอร่อยจริงๆสตรอเบอรี่สวีเดนอร่อยที่สุดในโลกอือหือฟันแดงแล้ว ขออนุญาตทานข้าวก่อน เอาอีกสักลูก มาค่ะทุกคน หยิบได้นะคะคนละลูกสองลูกเลยค่ะทุกคนฉ่ำๆนะคะ นี่แหละถึงมีคนสวีเดนหลายๆคนนะคะเขาบอกว่าสตรอเบอรี่สวีเดนคืออร่อยที่สุดในโลกมีคนกล่าวไว้จริงๆค่ะทุกคนแต่ไอเองอ่ะเอาคำพูดของเขามาพูดไอก็ไม่กล้าจะพูดนะคะเพราะว่าไอไม่ได้เดินทางไปทาง ญี่ปุ่นเกาหลีนะคะหรือไม่ได้เดินทางไปประเทศอื่นในยุโรปที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้เดินทางไปชิมด้วยตัวเองนะคะ แต่ไอก็ว่าสตรอเบอรี่สวีเดนอร่อยจริงๆอร่อยมากๆค่ะฉ่ำสุดๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวไอจะ ทานข้าวแล้วทุกคน วันนี้ไอมีเวลาก่อนที่จะไปทำงานนะคะก็เลย อยากให้ทุกคนเห็น ผลผลิตหลังบ้านแล้วก็ นี่แหละมาชิมสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดู อันนี้อันนี้เป็นเป็นลิ้นนะลิ้นวัว แตงกวาหลังบ้านค่ะ อืม มัน มันมันหวานกรอบ ลิ้นวัวก็จะมีความเหนียวนิดนึงเนาะ จริงๆเนื้อพวกนี้ไอ้ย่างไว้เพื่อจะจิ้มจิ้มแจ่วนะคะทุกคน แล้วมันเหลือเยอะไอ้ก็เลยเอามา หั่นหั่นแล้วก็ทำเป็นพร่าค่ะ อืม อร่อย พริกกะเหรี่ยง สำหรับวันนี้นะคะไอก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวไอจะขออนุญาตทานข้าวให้เสร็จนะคะแล้วก็ จะปั่นจักรยานไปทำงานตอนนี้ฟ้าเหมือนจะครึ้มๆไอไม่แน่ใจนะว่าฝนมันจะตกไหมนะคะตอนที่ไอปั่นจักรยานไปทำงาน ฝนสิตกหำไอกี้อยู่บ่วาสันเนาะ พี่น้อง กินอีกคำนึงแล้วก็ไปเลยจ้ะ น้ำจิ้มแจ่วของไอจ้ะ ไอบ่ได้อุ่นไว้สงสัยกินมื้อนี้แล้วก็สิได้ถิ่มละจ้ะ มันต้องอุ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะที่เรากินแล้ว อืม สันคอ นุ่ม ผักแพรว แซ่บจ้ะ ลูกชิ้นหมู จิ้มแจ่วก็ได้ Bye bye ทุกคน bye bye ไปแล้ว รีบรีบรีบอีกแล้ว